สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นแนวภาคทับกันบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับซ่อม INVT นะครับ Inverter on Grid นะครับ10 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใหญ่ เบ้อเร่อเลยนะครับเป็น งานที่ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปให้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะอาจจะไม่ได้ทำคลิปอย่างละเอียดให้ชมกันนะครับจะเป็น แนว ทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ถ่ายรูปแคปมาให้ดูกันนะครับแล้วก็มาภาคบรรยายทับอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่ พูดคุยกันไปบ้างแล้วนะครับเราก็มาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็รื้อทุกอย่างออกมานะครับแต่นะครับ อะไรที่พวกสายไฟจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเราก็ควรที่จะ mark นะครับ mark จุดไว้นะครับเพื่อนะเราจะไม่ได้สับสนนะครับเวลาประกอบเครื่องกลับคืนนะครับเนื่องจากว่าสายนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ใช้เมจินะครับขีด ไว้นะครับ เพื่อจะได้ ประกอบง่ายขึ้นนะครับและอีกอย่างพวก จุดยึดต่างๆน็อตนะครับบางตัวที่เป็นเสานะครับมันจะเป็นเสาตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็ปากกาเมจิขีดไว้ที่บอร์ดด้วยนะครับว่าจุดนี้นะครับเป็น เสายึดบอร์ดนะครับเป็นเสาตั้งเนาะโอเคนะครับเพื่อเวลาเราประกอบนะครับเราจะ งานเราจะไม่บานปลายนะครับ ไส้ในก็ค่อนข้างที่จะอลังการมากนะครับนี่เห็นไหมครับเสาแบบนี้นะครับเสายึดบอร์ดเราควรที่จะ มาร์กไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราแกะออกมาแล้วนะครับเราก็ อันดับแรกเราก็ต้องเช็คหม้อแปลงก่อนนะครับว่าแกนบูตเรามีปัญหาไหมนะครับก่อนที่จะทำอย่างอื่นเนาะเพราะถ้าเราทำอย่างอื่นก่อนถ้าแกนช็อตอยู่นะครับมันอาจจะงานเราอาจจะเสียเวลาฟรีนะครับนี่นะครับเมื่อแกะกระดาษออกแล้วนะครับกระดาษแปะที่อยู่ด้านบนนะครับเราก็จะเห็น แผ่น PCB แบบนี้นะครับด้านใต้จะเป็นแกนบูตหรือว่า หม้อแปลงนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใช้เครื่องนะครับวัดเครื่องวัด LCR นะครับในการวัด ความเหนี่ยวนำของแกนบูตนะครับว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับถ้าแกนมันเสียนะครับการความเหนี่ยวนำมันจะไม่มีนะครับถ้าค่าเป็น0นะครับอาจจะเกิดจากแกนเราอาจจะช็อตอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าแกนเราช็อตอยู่เนี่ย ต่อให้เราซ่อมอะไรไปแค่ไหนนะครับมันก็เสียเวลาฟรีนะครับเพราะแกนเรามันจะใช้งานไม่ได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้เมื่อเราตรวจสอบหม้อแปลงแล้วนะครับก็มาดูที่บอร์ดกันนะครับจะเห็นได้ว่านะมันมีรอยช็อตระเบิดอยู่นะครับที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับใช้เป็นโมดูล power นะครับเป็น IGBT รวมอยู่ด้านในนะครับไม่ได้ใช้เป็น IGBT แยกเหมือนเครื่องอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าตัวนี้เสียขึ้นมาเราก็ต้องเปลี่ยนยกโมดูลนะครับซึ่งมันมีราคาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะเพราะเราแยกเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่นะครับเครื่อง รุ่นใหญ่ๆนะครับเขาก็จะใส่เป็นโมดูล power แบบนี้มาส่วนเครื่องตัวเล็กๆทั่วไปนะครับอาจจะ 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์ 3,000 วัตต์เขาก็จะยังใช้ที่เป็น IGBT ลายเป็นตัวๆอยู่นะครับ พวกนั้นนะครับจะได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามันช็อต แล้วมันไม่ได้ช็อตทั้งหมดนะครับเราสามารถเปลี่ยนนะครับตัว2ตัวหรือ3ตัวได้นะครับแต่รุ่นนี้นะครับรุ่นใหญ่นะครับ10 กิโลวัตต์เขาใส่เป็นโมดูล power แบบนี้มานะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราแกะ โมดูล power ออกแล้วนะครับเราก็มาดูร่องรอยของความเสียหายนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิด IGBT ช็อตพวกนี้นะครับภาคไดนะครับก็จะมีผลตามไปด้วยนะครับเราก็ต้องตรวจสอบภาคไดว่า มีจุดไหนเสียหายบ้างนะครับตระกูลที่เป็น Zener Diode หรือเป็นตระกูล R ขาเกตอะไรพวกนี้นะครับมันก็อาจจะมีตัวที่เสียหายอยู่ดังเช่นเครื่องนี้นะครับแน่นอนนะครับภาคไดไม่รอดนะครับก็มีเสียหายก็พอสมควรนะครับซีเนอร์นี่ก็ช็อตไปเป็น10ตัวเลยนะครับก็ยังโชคดีหน่อยนะครับที่ยังใช้เบอร์ที่หาได้ไม่ยากมากนักนะครับก็เป็นเบอร์ที่ท้องตลาดทั่วไปเราสามารถหาได้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเบอร์แปลกอะไรเนาะแต่ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถที่จะบอกเบอร์อะไรชิ้นส่วนต่างๆได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า ไม่อยากจะไปละเมิด เขาเรียกอะไรลิขสิทธิ์ทางภูมิปัญญาเขานะครับ ก็ให้เห็นในภาพก็แล้วกันนะครับรายละเอียดมากกว่านี้อาจจะบอกไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราตรวจสอบจุดเสียหายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนในส่วนที่เสียหายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบกลับตามเดิมนะครับเพื่อเตรียมที่จะเปลี่ยนชุดโมดูล power ตัวใหม่เข้าไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอเป็น EP 1 แล้วกันนะครับเนื่องจากว่า โมดูล power ต้องทำการสั่งนำเข้าซะก่อนนะครับเพราะผม ยังไม่มีอะไรพวกนี้ spare ไว้นะครับและอีกอย่างหนึ่งหาซื้อในไทยก็คิดว่าคงจะ ไม่มีแน่นอนนะครับยังไงก็ต้องสั่งนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ผมก็เลยต้อง ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนตอนนี้นะครับก็คือซ่อมในส่วนของภาคไดนะครับและอุปกรณ์ข้างเคียงอื่นๆที่มันเสียหายนะครับ เหลืออย่างเดียวนะครับถ้าเราซ่อมภาคไดซ่อม จุดอื่นเสร็จเรียบร้อยเหลืออย่างเดียวเราก็คือ ประกอบชุดโมดูล power กลับเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการทดสอบใช้งานนะครับ อย่างรูปที่เห็นอยู่นะครับก็ได้ทำการซ่อมภาคไดและก็เปลี่ยนอุปกรณ์ซีเนอร์เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็นะครับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะเนื่องจากว่า ผมก็ ไม่ได้ทำอะไรต่อแล้วนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกชุดโมดูล power นะครับผมไม่มีนะครับผมก็ต้องสั่งนำเข้าก่อนก็เลยต้องทำไว้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอฝากไว้เป็น EP 1 แล้วกันนะครับไว้อะไรมาชิ้นส่วนมาผมก็จะมาถ่ายทำให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับยังไงใครที่ดูมาจนจบตอนนี้นะครับมีอะไรติชมตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับหรือจะแนะนำหรือสงสัยสอบถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดไลค์ คนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปอยู่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมลงในภายหลังนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ยังไงก็ต้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ